จั่งใดก็ตามนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับส่ง ของมาให้ผมกิน ได้กินแล้วครับผม กินกับ โอ้ยน้ำ มันนี่เนาะ เมือง กระเทียม สวัสดีครับผมเจอกันนะครับผมกับ YouTube นุร้อยเอ็ด Channel นะครับผมมื้อนี้ <laughs> มีนี่ครับมีกล่องปริศนานะครับส่งมาถึงบ้านนะครับผมบ่แม่นของผู้ใดหรอกครับผู้ใดโทรมาบอกแล้วเมื่อวานว่าสิส่งแนวมาให้กินนะครับผมก็คือไอ้เก่งกาจนะครับผม หลากหลายสไตล์เก่งกาจนะครับตะกี้เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube ชื่อช่องว่าหลากหลายสไตล์เก่งกาจนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นแซ่บมหาศาลนะครับหรือว่าคนสิติดตามใน ทีวีนะครับเพิ่นก็เป็น เก่งกาจ The Comedian นะครับ The Comedian Thailand นะครับผมตอนนี้ก็มีผลงานทางทีวีอยู่นะครับก่อนบ่ายคลายเครียดแน่ช่อง7แน่ก็ไปติดตามผลงานได้นะครับหรือว่าไปติดตามช่องแซ่บมหาศาลได้นะครับผมเดี๋ยวผมสิขึ้นชื่อช่องไว้ใต้คลิปหรือว่าใต้เนี่ยครับใต้ผมนี่แหละครับผมมื้อนี้เพิ่นส่งอันนี้ไม่กินครับของกินนะครับส่งหมู่บ้านนะครับฮอดมื้อนี้นะครับผมส่งไว้นะครับผมอ๋อมาแกะกล่องเบิ่งเลยนะครับผม เป็นของผมมักบ่เนาะ แพ็คมาอย่างดีนะครับผม ดีครับผม แพ็คมาอย่างดีเลย ใส่ โอ้อันนี้ มามักได้ตอนนี้หน่อยนี่ ดีป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะดีนะครับผมโอ้แพ็คดีมากนะครับผมดีครับ ปลาแดกบองคักๆจังไดก็ตามนะครับขอบคุณหลายๆนะครับส่ง ของมาให้ผมกินหรือว่างๆนะครับเวลาเจอกันนะครับ เวลาว่างๆบ่แม่นเวลาเจอกันเวลาตรงกันนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านอ้ายเนาะ เนี่ย
แม่
ได้กินแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวผมปรับกล้องไม่จะเข้ากันนะ ปรับกล้องไม่แล้วครับผมนี่ สมงัวนะครับผมโอ้ยของมักเลยเดี๋ยวสมงัวนะครับ โอ้ย หมักหลายดินี่ เดี๋ยวผมคนก่อน นี่โอ้เดี๋ยวไล่แตกเลยครับเห็ดใหม่ๆนะครับ ของมักเลยครับผมมาซิมมึงกันนะซิมเลยครับผมของมักอยู่แล้ว
ฉันรู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันเอาเปรียบเธอ แต่เวลาที่ฉันเดือดร้อนมากที่สุดเธอก็เป็นคนช่วยฉัน ขนาดหมาเนี่ย คนที่ให้เศษอาหารมันยังสำนึกเลยแล้วฉันล่ะ แกอย่าไปเปรียบกับม้าเลย สงสาร
แซ่บครับ
มากนะขายที่ดินแค่นี้ ยายสายตั้งใจจะขายที่ดินของแม่เธอที่ต่างจังหวัดด้วย
กระเทียม
ฉันเห็นยายสายกับโฉนดที่ดินคาตา
พริกป่าทอดเนี่ย
เลิกพูดฝันสักทีเถอะ ฉันรู้ว่าคุณแม่มีความยุติธรรม
ของเป็นได้แล้วลูกพวกกัน
คุณแม่ไม่ได้รักเลย เธอบอกฉันหลายครั้งแล้วว่าคุณแม่เขารักยายสายมากกว่าเธอ แล้วไหนล่ะความยุติธรรม
พริกหน่วยกล่องเป็นเลยวะ บ่โฟกัสเลยครับ
ขอร้องเลยนะ
เห็นปะ
เราหยุดทะเลาะกันได้ไหม
พริกหน่วย
ยิ่งเราแตกกันเนี่ยน้องสาวเธอยิ่งได้ ฉันไม่อยากเห็นยายสายโกงเธอ ฉันอยากให้เธอกับลูก
มีข้าวเหนียวครับ
ได้รับผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ยายสายจะได้ยึดหมดทั้งโลก
แซ่บครับ
สมน้ำหน้าอย่างแกทำอะไรได้
เพิ่นว่า
ทำให้ยายสายติดวิชาแล้วก็งานกงานการมันรู้หมดหนูก็จะได้มีโอกาสมาดูแลงานแทนมัน ทีเนี้ย หนูก็จะถ่ายโอนเงินจากบริษัทของมันเนี่ย
เพิ่นว่ายังไงวะลืมแล้ว
แน่
อันนี้พริก นี่เผ็ด นี่
ในโลก
เผ็ดเผ็ด
ด้วยกฎระเบียบแต่ที่บ้าน
อันนี้บ่เผ็ด
เรื่องสนุกและเสียงหัวเราะ
นี่บ่เผ็ดเลยนี่
ความสุขและรอยยิ้มที่วุ่นวาย
อันนี้แห้งบ่เผ็ดคัก
แสนสงบ
เพราะว่านี่พริกสุกแล้วมันหวานนะครับ
ในโลก
ใส่คำนี้เลย
ที่บ้าน
มึงส่งมั่วนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับไอ้เก่งกาจนะครับผม แซ่บมหาศาล กินกับ โอ้ยน้ำ มันนี่เนาะ เมือง กระเทียม ข้าวเหนียวครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่าช่วย
ปิดฝาไปก่อน นี่
ประเทศอังกฤษ แอนตี้ไวรัส
ไปเที่ยว เฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ่แม่นผมกินแบบง่ายๆ
นม UHT แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A+ Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี FFGM และมี DHA 25 มิลลิ เอนฟาโปรเอพลัสซูพีเรียบูสต์ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้นโดฟไฮยาลูรอนแชมพูใหม่พลังจากไฮยาลูรอนจากสกินแคร์แชมพูเซรั่มใสทำความสะอาดล้างลึกบูสต์ผมดูนุ่มดูชุ่มชื้นใหม่โดฟไฮยาลูรอนเซรั่มแชมพูทำไมต้องเข้าปากเพราะยาดูปากสะอาดหมดจดที่ไม่เคยมาก่อนเขาเก็บสมุนไพรในท้อง
พริกหวาน ครับแซ่บไหมครับ
ใหม่จัดทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างเป็นใหม่จัด All New Scoopy
เนื้อดีเนื้อดีครับ
คลินิกเอสอาร์
ถึงเครื่อง
แล้วมาบอกเราทำไมอะ
ถึงเครื่องดี
คลินิกแคร์สวายไม่เคยแล้วค่ะ
เปรี้ยวได้ความเปรี้ยวได้ความเข้มได้ บ่เข้มครับบ่เข้ม เปรี้ยวพอดี
แต่ถึงที่สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice ผมนุ่มลื่น
อีกคำครับ นี่ โอ้ย แซ่บหลาย เผ็ดหลาย ของน้ำครับ
ช่วยล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน24 ชั่วโมง พิเศษลดสูงสุด 35%
เจ้าบาท
Limited Edition 2 สูตรใหม่ไอซี่ซากุระ Frozen Peony ช่วยกระจัดรังแคผมหอมนุ่มสวยผิวหอมนุ่มเย็นสุดขั้วผมหอมสุดที
แซ่บมหาศาล สุดยอดเลยครับ เก่งครับ ขอบคุณ ผมไม่ให้ผมกินนะครับผม จากช่องแซ่บมหาศาลนะครับ ส่งว่าไม่ให้ผมกิน ขอบคุณหลายๆครับ ยังไงก็ตามครับ ไปฝาก ไปกดถูกใจไปกดมึง กดยังคลิปของ แซ่บมหาศาลนั่นเลยนะครับ เรา เกี่ยวกับ ส่วนมากจะเป็นอาหารนะครับ <laughs> พวกอ้อมพวกยังอาหารอีสานบ้านเฮานะครับผม โอเคนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เพชร เดี๋ยวครับ สุดยอดไม่ง่ายวันนี้ แซ่บมาก